Curtain Up Studio ร่วมกับ Bangkok Theatre Project ผลักดันละครเวทีเรื่อง The Tiger Who Came to Tea หรือเสือที่มาดื่มชา สู่การแสดงในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ณ โรงละคร M Theater ถนนเพชรบุรีตัดใหม่
คริสได้พาลูกไปดูตอนลูกเล็กนะคะ แล้วก็ ชอบมากแล้วก็ประทับใจมากเป็นครั้งแรกที่พาลูกไปดูเขาเรียกว่า musical theater ครั้งแรกอะค่ะ ก็เลยประทับใจแล้วก็คิดว่าทำไมเมืองไทยไม่มีแบบนี้บ้าง ก็เลยเหมือนเป็นไอเดียว่าอยากจะเชิญเขามา ก็เด็กๆกับครอบครัวที่มาดูนะคะ ก็หนึ่งได้ความสนุก ได้ร้องเพลงคู่กัน แล้วก็ได้เพลิดเพลินกับเป็น Family Entertainment นะคะ
การแสดงละครเวทีเสือที่มาดื่มชาในประเทศไทยครั้งนี้ถือเป็นก้าวที่สำคัญของการเปิดตัวละครเพลงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยรูปแบบละครเป็น interactive ซึ่งสามารถมอบประสบการณ์ที่น่าจดจำและมหัศจรรย์สำหรับทุกคนค่ะ